กราบสวัสดีค่ะ FC ทางบ้านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามหนึ่งแล้วความฝันกับแม่แป้งเนาะค่ะแม่แป้งนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะ ลูกสาวเพิ่นฝันเนาะค่ะแม่แป้งเพิ่นว่าลูกสาวเพิ่นฝันค่ะฝันว่าได้ขี่รถค่ะ ขี่รถออกไปข้างนอกเนาะค่ะกะป้ายทะเบียนกะหล่นเนาะค่ะหล่นตกเสียเนาะค่ะกะ คุณพ่อเพิ่นนี่กะหายกะศูนย์เนาะค่ะกะด่าเนาะค่ะ ว่าป้ายทะเบียน ของเพิ่นนั่นหลุด เหียเพิ่นว่าเนาะค่ะ หลังจากนั้นเพิ่นก็ฝันต่อว่าเพิ่นย่างไปเนาะค่ะย่างไปก็ไปพ้อหลักกิโลเนาะค่ะก็เห็นเลขอยู่ หลักกิโลเนาะค่ะสิเห็นตัวใด เป็นจังใดเป็นไปเป็นมาแนวใดเนาะค่ะ ตอนนี้เจ้คำกะอยู่บริเวณนี่ล่ะค่ะ อยู่รอบบ้านของเพิ่นค่ะ เพิ่นก็นั่งท่าอยู่นำกันนี่ล่ะค่ะนั่งท่า แก่ความฝันให้ท่านผู้ชมเฮาฟังเนาะค่ะเนาะเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของ แม่น้องแป้งพร้อมๆกันเนาะค่ะ ไปค่ะ ค่ะกราบสวัสดีค่ะแม่แป้งสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็เลยลงมาติดตามเรื่องราวความฝันกับแม่แป้งเนาะค่ะแม่แป้งเพิ่นฝันอีกค่ะกะเพิ่นสิฝันจังใดเนาะค่ะเนาะให้แม่แป้งนี่เล่าความฝันให้ฟังเนาะค่ะเนาะ ค่ะแม่แป้งฝันจังใดค่ะ
จ้าอันบ่ได้ฝันจ้ะคือลูกสาวฝันเด้อนี่เด้อ
อืม ค่ะค่ะ
ลูกสาวโทรมาบอกว่าฝันว่า ไปเที่ยวงาน ไปเที่ยวงานเพิ่นก็ขับรถ กระบะนี่ล่ะไปเพิ่นก็ไปจอดอยู่ข้างวัดน่ะ
ค่ะ
บัดนี้เลิกเที่ยวหลังอันนั้นหลังเลิกจะกลับบ้านเนาะ รถหายจ้ะ
ค่ะ
รถหายก็ย่างนำหารถ บ่เห็นเห็นแต่ทะเบียนมันตกลงจ้ะ
อืม
บัดนี้ เพิ่นก็เก็บได้ทะเบียนรถเฮารถนี่ล่ะก็ว่านี่ดิแม่ทะเบียนรถเฮา
ค่ะ
บัดนี้ ย่างไปอีกก็เบิ่งก็เป็นเลขเนี่ยเลขรถเลย
อืม
ย่างไปเห็นหลักกิโลก็เห็นเลขในนั้นเพิ่นว่า11กับ77
อยู่ในหลักกิโล
เนี่ย
แต่ว่า
ก็เพิ่นฝันส่ำนั้นล่ะเพิ่นว่า
แต่ว่ารถหายนี่ได้แต่ป้ายทะเบียนแต่ว่ารถนั้นหายไปเลย
แม่นำหา อันบ่ทันได้เห็นรถเห็นหยังดอก
บ่ทันได้เห็นรถ
แต่ว่าเพิ่นหูเมื่อก่อนพุ่นน่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
นั่นล่ะเพิ่นก็ฝันจั่งซั้นล่ะจ้ะสั้นๆเพิ่นว่าเพิ่นโทรมาให้แม่
อืม ย่างต่อไปเพิ่นก็
ซื้อ แม่ก็เลยมาเว้าให้ฟังนี่นะ
เพิ่นก็ย่างต่อไปเพิ่นก็เห็นเลขอยู่ในหลักกิโล
แม่นย่างไปก็บ่สิไปนำหารถก็พ่อก็ถือพ่อหายเนาะ
อืม
บ่เห็นรถก็หายจังว่าเพิ่นว่ามันสิมีศูนย์หยัง40บ่
ค่ะ
4060บ่เพิ่นว่า
อืม
เพราะว่าพอเราหายเนาะเรา
ค่ะ
รถบ่เห็เห็น
พ่อเพิ่นศูนย์เนาะ
ว่า ก็ให้หมอว่า
ค่ะ
ให้ข้อยก็อันแม่ก็ให้กับหนูนี่ล่ะ
อืม
แต่ว่าย่างไปก็เห็นหลักในหลักกิโลนั่น11กับ77
ค่ะ
อ๋อ
ก็ลอง
ค่ะ
ให้แม่ซื้อลอตเตอรี่เบิ่งเพิ่นว่าจั่งซี้
ค่ะ
เห็นเลขในหลักกิโลเป็นโตสีดำบ่คุณแม่ปกติเลยบ่
แม่น โตคืออยู่ในหลักกิโลเรานี่ล่ะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
เห็นอัน11นั่นอยู่ข้างเทิง77อยู่ข้างล่าง
อืมค่ะค่ะค่ะ
ก็คือฝันสั้นๆ
บาดนี้เลขในทะเบียนรถนั่นตัวใดคุณแม่
4064เลขรถตัวนี้ล่ะ
โอ้
รถเจ้าของ
อืม
4064
ก็เก็บมันหย่อเบิ่งก็มาแกะออกเขาเห็นเป็นเลขรถเจ้าของอยู่นี่เด้เขาไปทิ้งไว้สินะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เขาเฮ็ดเหีย
ค่ะ
แต่ว่ารถนั่นบ่ทันเห็นดอกตื่นก่อนเพิ่นว่า
ค่ะ
ตื่นอันไปเฮ็ดงานล่ะเพิ่นว่าเพิ่นว่าเพิ่นเข้ากะเช้าลุกมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
อื มค่ะ
ฝันสั้นๆ
ก็เห็นแต่ป้ายทะเบียน
ฝันว่ามอไซค์หาย
อืม
รถกระบะ
กระบะ
รถกระบะหาย
ค่ะ
แม่น
โตรถบ่เห็น
บ่เห็นแต่ทะเบียนรถ
เห็นแต่ทะเบียนรถออก
ทะเบียนรถมันตกนะมันเหียนำทางนี่ล่ะเพิ่นเห็นเพิ่น
ค่ะ
เป็นขี่ไปเนาะ
เก็บ เขาเจ้าขี่ไปมันบ่เห็นมันเห็นแต่
อืม
ทะเบียนรถ
อืม
ค่ะ
ขี่ไปก็ป้ายทะเบียนตกเสีย
บัดนี้ไปนำหาเดินไปเดินไปก็เห็นหลักกิโลน่ะ เห็นเลขในนั้นน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เพิ่นฝันบ่ยากดอกเพิ่นฝันสั้นๆ
อืม
ค่ะ
คือในความฝันของเพิ่นนั่นเพิ่นก็ไปกับพ่อกับแม่นี่ล่ะ
แม่นแต่ว่าเพิ่นเป็นคนขับไปจอดไว้พ่อก็เลยให้เพิ่นว่าไปจอดไว้จั่งใดมันหายสินะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็ให้
ในความฝันนั้นพ่อก็ได้ให้ลูก
<coughs> อืม
โมโหโทสะขึ้นเพราะว่ารถหาย
แม่นแต่ว่าควบไปนำรถนั่นไปกับแม่เพิ่นว่า
ค่ะลูกนั่น ค่ะแต่ว่าลูกก็เกิดความเสียใจเนาะ
ก็
เสียใจที่รถเสียก็บ่แห้งแล้วก็ยังว่าเสียใจที่พ่อให้อีกแต่ว่าก็ได้พยายามออกนำหาผัดนำหานี่ก็พ่อบ่ได้ไปนำไปกับแม่แป้ง
ฝันสั้นๆแม่น เออ แม่นจ้ะ
ค่ะ ผัดไปเห็นเลขอยู่หลักกิโล
11กับ77
ค่ะ
เพิ่นว่า
1กับ 77 11กับ77นี่ก็ส่ำตัวเดียวกันเนาะค่ะ
จั่งซั้นล่ะ
ค่ะแม่นค่ะ
เนาะ
เพิ่นก็เห็นเลข11อยู่ข้างเทิง77อยู่ข้างล่าง
ค่ะ
เพิ่นก็เว้าให้ฟังจั่งซั้นล่ะมันสิออกเลขรถเราบ่เพิ่นว่า
ค่ะ
แต่ว่าแม่เห็นบ่แม่ฝันตอนนั้นแม่เว้าให้ฟังน่ะคลิปแรกน่ะ
ค่ะ
ว่าอันอาเล็กเพิ่นขับนั่นเด้
ค่ะ
ค่ะ
เนาะมันก็เข้ากัน
ค่ะ
บัดนี้ลูกสาวก็มาฝันเกี่ยวอีกเนาะ
ย้านมันออกอยู่งวดนี้
เนาะ ค่ะเพราะว่า รถของคุณแม่นี่ก็เป็นรถค้ำรถคูณเนาะมักสิให้โชคอยู่เป็นประจำล่ะค่ะสิฝันหรือบ่ฝันหรือมีเหตุการณ์อิหยังแปลกๆเกิดขึ้นนี่ออกโลด
แม่น มันก็ออกอยู่แต่ว่า
ค่ะ
ค่ะ
หมุนเอาในนั้นเนาะ
ให้
ค่ะ
ค่ะ
โชคอยู่เรื่อยๆเนาะคุณแม่
60 บ่เพิ่นว่า
ค่ะ
สาม
ค่ะ
60กลับหัวก็90เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
กลับหัวกับ 90
แต่ว่านี่แม่ก็ฝันว่าอันอาขับแต่ว่าเพิ่นว่าฝันว่ารถหาย
เกี่ยวกับรถเนาะ
มันก็ฝันสั้นๆจังซั่นล่ะ
ค่ะ
ก็
เจ้าที่มาอีกบ่คุณแม่
ยังบ่ทันฝัน
ยังมิดอยู่ฝันแต่รอบแรกก็แล้วเลย
เออ ฝันสองคลิปเลยโอ๊ย
ค่ะ
บอกเลยเจ้าที่เพิ่นบอกเลยบ่แม่น
ค่ะบอกแล้วค่ะ
ถ้าเบิ่งมื้อเลขออกพุ่นล่ะเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เราจะบอก
ค่ะ
ให้ฟังใหม่
ตัวนี้ก็ฝันเกี่ยวรถเนาะทั้งสองเนาะ
ตอนนี้ลูกฝันนะ
ตัวนี้ลูกสาวฝันเนาะ
ค่ะ
แม่น
ลูกสาวฝันแม่ก็ฝัน
อืม
แม่น่ะฝันแต่คลิปแรก
แต่ฝันก่อนเนาะคุณแม่เนาะ
แต่มื้อคลิปแรกพุ่นเด้น่ะเนาะ
ค่ะแต่
ค่ะค่ะ
ค่ะ
แต่มันเข้ากันอยู่
เกือบต่องวดเนาะคุณแม่เนาะบัดนี้ก็มา
ค่ะ
แต่ว่าอย่าลืมเก่าซีเนาะเห็นบ่ไปกินบ้านเลขที่
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เก่าซี
ค่ะ
94นำเนาะคุณแม่
94 90เนาะคุณแม่เนาะกันไว้นำเนาะ
แม่น
ค่ะ
ถ้าอันฝันใหม่ยังก็สิบอก
ลูกสาวคุณแม่นี่เพิ่นอายุจักปีคุณแม่
21
21 ปี
อืม
เนาะ
20อย่าง21อ่ะ
อ๋อแต่ว่าก็เพิ่นก็ถือว่าเป็นผู้ฝันแม่นเนาะคุณแม่เนาะ
บางนั้นตอนว่ารถตกน้ำเขาบอกว่าเขาซื้อ92นำเด้
โอ
แล้วเขาเห็น้บ่ในคลิปเจ้าเขาไปเบิ่งอยู่
ค่ะ
ค่ะ
เขาเลยกลับหัวเขาก็ถือกัน
ค่ะ
ค่ะ
กลับเป็น26ผู้ใดเขาซื้อเป็นเนาะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ เพราะว่าเลขเก้ากับเลขหกนี่มันตัวเดียวกัน
แต่ว่านี่รถคันนี้อาจจะเป็น94คือจังใดพุ่นน่ะ
ค่ะ ก็ให้ FC พิจารณาเอาเนาะคุณแม่เนาะ
มันฝันเนาะ ก็ฝันสั้นๆแต่ว่ามันจองกันหลายอยู่เนาะ
ค่ะ
ฝันเห็นแต่รถสองเทื่อเพิ่นว่า
ค่ะ ฝันหลายมื้อแล้วบ่คุณแม่
มันโทรมาเมื่อวาน
โอ้มื้อวานเนาะค่ะเนาะ
พอดีอันเช้านี้อันเพิ่นมา
ค่ะ
ค่ะ
ถ่าย
ความฝันของคุณแม่มีหยังเพิ่มเติมบ่
ก็บ่มีหรอกแต่แบบสั้นๆนั่นแหละ
ค่ะ
ของลูกสาวฝัน
ค่ะ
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 เพิ่นโทรมาบอกก็เลยมาบอกให้ฟัง
ค่
ค่ะ
ค่ะ
ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะก็ตัดเลนหมุนเลนเอาเนาะคุณแม่เนาะเพราะ
ะ
แม่น
ว่ารถคุณแม่นี่ก็มักสิให้โชคอยู่เป็นประจำล่ะค่ะท่านผู้ชมแต่ว่ารอบนี้
ก็บ่แน่ แต่ว่า
เทิงคุณแม่ฝันเทิงลูกสาวฝัน
แปลกแต่ว่าอันพ่อไปนำกันยังมาหายว่ามันสิศูนย์บ่หมอว่าจั่งซี้เนาะ
อืม ค่ะค่ะ
ค่ะ
40 60บ่มันว่ากันกลับ
ค่ะ
ค่ะ
หัวก็90แล้วมันน่ะแต่ว่าลูกนั่นมักมีศูนย์เพราะว่า
อืม
ค่ะ
พ่อหายเนาะ
เป็น
ค่ะ
พ่อหายแล้วหมอก็ฮ้องไห้นะ
ศูนย์เนาะ อืม
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าก็อาจอายุพ่อก็ได้เดะคุณแม่
อันพอเรา 63 62
ค่ะ เพราะว่าพ่อศูนย์
63 ปีบ่
แม่นแต่ว่าคลิปแม่คลิปเก่ามันมักออกน้ำกลนเห็นบ่
จั่งใดก็ ค่ะ
อันงวดนั้น978มาออกอีกลางตอนนั้น630น่ะ
ค่ะ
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 แต่ว่าแม่สินำอยู่เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
มันมาออกเลขล่างเนาะ
มันอาจมันจะออกคลิปตัวนั้นเห็นบ่ทั้ง คลิปก่อน
สมมุติว่าแม่แป้งงวดนี้บ่ออกนี่ให้นำเลยงวดต่อไป เลขของแม่แป้งนี่สิเป็น
แม่ก็มักแม่สินำอยู่ได้
ปังเลยเนาะ
จั่งซั้นค่ะ
03
ค่ะค่ะ
อืมค่ะ
อาจ 03กับ53เนาะ
อืม
เด็กคลิปอันที่ว่าอัน
ทะเบียนรถตัวใดก่อคุณแม่ทะเบียนรถ
4064จ้ะ
4064เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
อืม
ตอนนี้ลูกสาวฝัน
4064 ค่ะ
ค่ะ
แม่อันคนอยู่กรุงเทพฯพุ่นล่ะ
ค่ะ
แต่ว่า 64 นี่
ก็เลยมาบอกให้ฟัง
64นี่ก็เป็นตัวเลขที่คุณแม่ฝันงวดบ่หันเนาะ
4064
ก็ เอาไปพิจารณาเบิ่งล่ะค่ะท่านผู้ชมก็เอาไปเป็นแนวทางเนาะ
ก็ลองเบิ่งเนาะ
แม่แป้งเพิ่นก็ว่าลูกสาวเพิ่นโทรมาเว้าสู่ฟังก็ประมาณนี้ล่ะค่ะท่านผู้ชม
ก็เลยอยากเว้า
ค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันตรงกันกับแม่เนาะแม่ก็ฝันค่ะ
ค่ะ
ค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณแม่แป้งหลายๆค่ะ ที่มาแบ่งปันแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันก็ขอให้แม่แป้งโชคโชคหมานหมานค่ะ ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ค่ะ
ะ
ค่ะ ค่ะคลิปนี้เรามาสรุปตัวเลขของลูกสาว
ขอบคุณ
แม่แป้งเนาะค่ะเพิ่นฝันเนาะค่ะเพิ่นฝัน ว่าขี่รถไปแล้วก็ป้ายทะเบียนรถเสียเนาะค่ะท่านผู้ชม ป้ายทะเบียนรถเสีย กะตัวเลขป้ายทะเบียนรถเพิ่นกะ4064ค่ะ4064เพิ่นกะศูนย์ให้กันเนาะค่ะพ่อเพิ่นกะศูนย์ว่า ขี่รถไปเฮ็ดป้ายทะเบียนเสียค่ะ หลังจากนั้นเพิ่นก็ย่างไปเนาะค่ะเพิ่นก็ไปพอเลขอยู่หลักกิโลเนาะค่ะท่านผู้ชม กะตัวเลขป้ายทะเบียนเพิ่นก็4064ค่ะ กะ เลขหลักกิโลเพิ่นก็1177ค่ะ อายุของ ลูกสาวแม่แป้งกะ20ย่างเขา21ปีเนาะค่ะเพิ่นก็กันไว้94ค่ะ90ค่ะ อายุของพ่อน้องแป้งค่ะ63ปีค่ะ1 เมษายน 2567ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้คำสามตัวเต็งนำนี้เด้อค่ะสำหรับคลิปนี้เจ้คำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีค่ะ